สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้าก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้องเนาะก็สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะ กะเมื่อวานฮานอยเฮาเข้ากำลังเสริมอีกเด้อพี่น้อง ตัวเสริมเฮาเข้าดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องมาเบิ่งอ่าผลฮานอยเมื่อวานออกเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานฮานอยออก ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ หนึ่งสองเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งห้ากับเจ็ดมาเมิดได้พี่น้องมาเมิดห้ากับเจ็ดเนาะค่ะเนาะก็เข้าไปเนาะค่ะอ่าตัววิ่งของเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวเด่นของเฮามีบ่ตัวเด่นของเฮามีเจ็ดแปดเนาะค่ะพี่น้องเจ็ดแปดอ่า สองตัวเฮาก็มีนี่เจ็ดแปดตรงๆเนาะค่ะเนาะก็ได้ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสามตัวเฮานี่ก็บ่มีเนาะค่ะเนาะมีแต่ห้าหกแปดเนาะค่ะมันออกห้าเจ็ดแปดเกือบเกือบแตกสามตัวอีกเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะอันผู้ใดจับได้จับเก่งก็ได้ไปเนาะค่ะเนาะอ่า สูตรเฮาเข้าได้พี่น้อง ขอการันตีว่าสูตรเฮาเข้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาจับบ่ถูกเองแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ขออภัยสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เฮามาเบิ่งแนวทางฮานอยต่อไปเนาะค่ะเนาะของวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะมันช้าแล้วบ่อยากเว้าหยังหลายเนาะพี่น้อง จิตตกช่วงนี้ มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเขาเจ้าสิประกาศอ่า อิหยังอีกบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งข่าวซุมื้อก็จิตตกซุมื้อ สมาธิสติสตังก็บ่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะพี่น้องเนาะข่าวหลายแรงเนาะค่ะเนาะ กับข้าวก็สิบ่มีซื้อกินแล้วพี่น้องเขาเจ้าปิดกันหลายร้านแล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่ยาก ค่อยอยู่กันไปเด้อพี่น้องเด้อมีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันเอาเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ มีแต่คนเครียดๆกันเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากบ่อยากเว้าหยังหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเว้าหลายเว้านี่เนาะ เด่นมื้อนี้ก็สอง สาม สี่บ่แม่นตัวเก่าเด้พี่น้องตัวใหม่เนาะเฮาคำนวณเฮาก็ได้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มันก็มีสูตรของมันเนาะค่ะบ่แม่นว่าเอามาลงมั่วๆเนาะพี่น้องมันมีสูตรของมันเด้ เจ็ด ห้า เจ็ดแล้วก็แปด อ่ะเมื่อวานหกแปดมื้อนี้ห้าแปดเห็นบ่ เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะ เฮามีสูตรของเฮาบ่แม่นว่าเอามาลงมั่วๆสิให้เบิ่งนี่ไงสูตรของเฮาเฮ็ดไว้เนาะพี่น้อง แฟบๆ <laughs> ให้เบิ่งแค่นี้แล้วเฮาก็มาลงเป็นอ่า หมึกให้เนาะค่ะมันจั่งสิชัด มื้อนี้เด่นวิ่งรูดห้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะห้า ห้ากับ อืม เอาหยังดีมื้อนี้ มื้อนี้มันเด่นห้ากับแปดละกันเนาะพี่น้องเนาะอือห้ากับแปดอ่ะ เฮาสิการันตีมาสองตัวนี้เนาะค่ะเนาะเฮาสิเอาสองตัวนี้จับเพราะว่า ตัวเรียกกำลังเสริมเฮานี่มันชอบเข้าเฮาก็สิเอามาจับสองตัวเลยเนาะค่ะก็จะมีอ่า ห้าสอง ห้าสามเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะแล้วก็แปดเนาะก็จะมี แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะแปดห้าไปยังยังเฮาก็สิเอาแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะคะอ่ะ ก็สิได้ประมาณนี้นะพี่น้อง เฮาสิเอาตัวอ่ากำลังเสริมเฮานี่มาจับวินคู่เอาเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนมันก็ว่าเสียงเบาก็ขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ปากกับไมค์มันอยู่ใกล้กัน <laughs> ก็ขออภัยเนาะค่ะ แล้วก็สามตัวเฮาก็สิมาจับอ่า สามตัวเฮามี หก หกแปดห้า แล้วก็ เจ็ด แปดหกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แปด แปดห้าเจ็ด เจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหก เจ็ดห้าหก แปดเจ็ดห้าไปแล้ว หกห้าเจ็ดหกห้าแปดเนาะค่ะเนาะก็จะมีอ่า ห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดไปแล้ว หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดก็เอาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่สามตัวเขามีประมาณนี้เนาะค่ะ เจ็ดเก้า ห้า ห้าหกเจ็ดก็ไปแล้วห้า เจ็ดเก้ากันไว้เนาะค่ะหกเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่หลายโตเนาะค่ะก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องอ่า ก็พิจารณาเมืองก่อนที่นำไปลงทุนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็ว่าอ่าสองตัวเนี่ยมันเข้าดีเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาสองตัวนี้มาจับวินเอาก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ อ่า หนึ่งสอง ก็กันไว้เจ็ดสองเนาะค่ะเนาะกัน เจ็ดสองกับอ่า เจ็ดสองกับ เจ็ดสองกับหนึ่งแปดเนาะค่ะ กันเจ็ดสองหนึ่งแปด เจ็ดสองหนึ่งแปดคือตัวกันเนาะพี่น้อง นี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็ อ่า กำลังใจ บ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง <laughs> ก็จะไปเครียดแต่นำอันเรื่องโลกเรื่องข่าวเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ค่อยมี สมาธิปานใดก็ขออภัยทุกท่านเนาะค่ะเนาะสิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะค่ะเนาะขอให้ผ่านอ่าช่วงนี้ไปได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ เล่นก็เบาๆกันเนาะค่ะเนาะอย่าจะไปหวังอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฮานอยมันก็ อ่า บ้าๆบอๆเนาะมันคิดอยากเข้ามันก็เข้าคิดอยากหลุดมันก็หลุด <laughs> พี่น้อง เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกท่านละกันเนาะค่ะเนาะที่รอคอยแล้วก็ติดตามเนาะค่ะเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะพี่น้องมื้อนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆทุกคนจ้าสวัสดีจ้า